เบิกยางทุกคน เนี่ยโตโตโตกำลังเบิกยางครับรอกนัดนี่ยางนี่ นัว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 เล่เล่เล่พื้นมือกันตัดยางทุกคน เล่เล่เล่ ปานทุกคน ตึ้งโดงเลยทุกคน นี่นี่โตโตโตกับคนเบิก เดี๋ยวผมต้องตอนลองเบิกสักตอนเนาะตอนนี้เนี่ยโตโตเบิกไปแล้ว เดี๋ยวอีกตอนนึงไงผมตัดลงเด้ไปทุกคน ลองเบิกเดี๋ยวสักตอน เดี๋ยวเราตัดสักตอนเนาะทุกคน โตตัดมาไล่ตอนไหน เดี๋ยวตอนนี้ข้อจู้สักตอนฝีมือเจ๋งๆทุกคน เบิกตรงไหนอะโต เบิกตรงเบ้เบิกทุกคน อ่ะ ไงอ่ะ ว่างเบ็ดเพื่อทุกคน ต้นยางคือต้นส้นเนี่ยทุกคนอ่ะ ชิบหายเลย มาที่เบิกทุกคนเฮ้ยทุกคน เรียบร้อย ยางคือส้นอยู่นี่ ว่านัด แต่เบิกเพื่อลูก โอ้ล่ะไม่มีแต่ตั้งเบสตะกี้ตึงเลยทุกคนเด้อทุกคน เรียบร้อยก่อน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 มานี่ก่อนทุกคนก่อนก่อนควันเยอะเลยควัน อะไรมา